ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับผมวันนี้ผมจะ มาปรับปรุงกระท่อมในสวนครับผม ให้เพื่อนๆและท่านผู้ชม ดูกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆมันจะร้างนะฮะ แต่ผมจะปรับปรุงใหม่หมดเลยครับผม เพื่อนๆครับ ทีนี้มันจะเหลือนิดเดียวนะครับ ใส่ชุดขาวด้วย แล้วก็เปื้อนด้วย <laughs> นี่นะครับเพื่อน คือตั้งใจมามากเลยตั้งใจมาทำมากเลยครับผม ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันดีกว่านี้เลยครับผม เดี๋ยวจะทำต่อเลยครับ รอบๆบริเวณมีแต่ป่าและก็เป็นธรรมชาติครับผม เพื่อนๆครับ บรรยากาศดีมากเลยเพื่อนๆ อยู่ในป่าฮะ มันก็มีถนน มีรถแล่นได้ยินเสียงนก เออได้ยินเสียงรกผ่านไปมาอยู่ครับ เดี๋ยวผมทำเสร็จเดี๋ยวผมจะ นี่ได้ขั้นหนึ่งละ ช้าอันหน่อยครับผม แต่ได้ขั้นหนึ่งแล้ว ครับผม ให้เพื่อดูนะฮะ เดี๋ยวต้องซ่องอีกขั้นหนึ่งนะครับ ขั้นนี้เสร็จแล้วครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ เอ่อ ตอนนี้ให้ทำได้แค่นี้ก่อนนะครับ พอดี มันจะค่ำแล้วครับผม เดี๋ยวเก็บไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำใหม่ครับผม เพื่อนๆครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามครับผม